วิถีกะเทยแก่ Eatery จ้า ตอนนี้อยู่ที่ Meat Labo นะคะ เป็น พรีเมียมนะคะ Thai boat noodle <laughs> เอาจริงๆ เดี๋ยว ถ่ายไว้ทำไมค่ะ ก็ต้องบอกว่า แน่นอนนะคะ เวลามากินฉันพลาดชาเย็นไม่ได้ ขอชิมชาเย็นก่อนละกัน ไหนๆก็มาแล้ว พอมันดีจังเลย ตั้งแต่คุณหมอสั่งห้ามกินชาเย็นอะไรหวานๆมากๆ ก็เริ่มติดชาเย็นแบบนี้แล้วนะ มันไม่ค่อยหวานมาก อร่อยดี นะคะ ก็ ต้องบอกก่อนว่า Meat Labo นะคะ อยู่ชั้น G นะคะ ร้านเขาอยู่ชั้น G ตรงบริเวณแบบ เดียทัมมี่นะคะ ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันผ่านทุกวัน นะคะ แล้วก็ไม่เคยจะกินเขาสักทีผ่านอยู่นั่นแหละ จนวันนี้ได้โอกาสแล้วนะคะ ก็มาจัดให้นะคะก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูเห็นความใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายให้ดู ดูสิ วันนี้สั่งไปเป็นบะหมี่นะคะ ต้มยำนะคะ เป็นซี่โครงหมู ทำเหมือนราเมงญี่ปุ่นเลยอะเอาพวกถั่วงอกอะไรเงี้ยไว้ข้างบน <laughs> เด็ดมากเธอ ความจริงมันสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้นะคะ แต่นี้ อันนี้สั่งเอารสตามของเขาเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ยังไงนะคะ ไม่เคยกินมาก่อน มันเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทำไมเขาดูใช้พริกมันหม่าล่าจัง มีความเปรี้ยวของมะนาว เปรี้ยวนำเลยค่ะคุณผู้ชม ใช้มะนาวเปรี้ยวนำ นะคะ บะหมี่เขาใช้เป็นบะหมี่เส้นเล็กนะคะ กินแยกเป็นน้ำอย่างเดียว มันจะรู้สึกเปรี้ยวนำนะคะ แต่พอกินกับเส้นอร่อยดี มาถึงลูกชิ้นบ้างนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นเด้งมากแล้วก็ ใส่มากับซี่โครงหมู ฉันบอกเลยว่าเด็ดดวงนะ มาดูว่ามันจะร่อนขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่า ซี่โครงเขาเด็ดมากเธอเอาลิ้นดุนก็แหลกเหลว เยี่ยมค่ะ ดีมากคู่ควรความจริงเดี๋ยวมีสั่ง เป็น อาหารทานเล่นอีกหนึ่งอย่างนะคะเดี๋ยวรอแต่ตอนนี้ ฉันขออนุญาตไปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ของทางเล่นจะเป็นอะไรนะคะไป ของทางเล่นมาแล้วสร้างความประทับใจให้ดิฉันมาตั้งแต่แรกเห็นดิฉันไม่คิดมันจะใหญ่ขนาดนี้ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะคะไส้กุ้งวุ้นเส้นนะคะ เลิศ ดีงามอร่ามหรูมาก I like it เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะคะ ก่อนจะไปอย่างอื่น ก็เดี๋ยวก็คงจะ สวีวีวีไปกับนี้ ดูดิโอ้โหโอ้โหดูความกรอบ ทอดมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้ ค่ะมันจะช้านิดนึงนะคะแต่โอเคเลย ว้าว <laughs> ไส้ทะลักของจริงคุณผู้ชมค่ะ ไหนๆก็แล้วชิมไส้ซะเลย <laughs> อร่อย ชอบมาก นี่เสียงเพียวปะ ความกรอบของเขาเนี่ย ดีมาก โอ้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มวัดปกตินะคะน้ำจิ้ม หวานหวาน ดีค่ะอร่อยเลย นะคะ ดีงามอร่ามหรูมากเพราะฉะนั้นดิฉันขอโซยต่อแล้วเดี๋ยวจะไปที่ ปอเปี๊ยะนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจอยากมาทานนะคะ Meat Labo นะคะอยู่ชั้น G นะคะ IconSiam นะคะตรงเอียทัมมี่ตรงที่เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มาทานได้เลยนะคะ ดิฉันรับประกันว่าอร่อยจริงนะคะไปละขอไปหมดสิต่อ วันนี้ดิฉัน ไปละไม่ไหวละไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ See ya.